ชีวประวัติ พระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอนการทำบิณฑบาตแบบโบราณ พอรุ่งเช้าหลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อก็เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน หลวงปู่เล่าว่าการไปบิณฑบาตกับพวกชาวบ้านป่าเช่นนั้น ต้องทำการบิณฑบาตแบบโบราณ คือไปยืนอยู่หน้าบ้านทำเป็นไอกระแอม เพื่อให้เจ้าของบ้านได้ยินเสียง แล้วจะโผล่หน้าออกมาดู ถ้าเขารู้ก็จะพากันเอาข้าวมาใส่บาตร ก็ต้องทำท่าทางบอกให้พวกเขารู้ เมื่อหลวงปู่ทั้งสองฉันเสร็จก็ออกเดินทางต่อไป ถึงตอนเย็นก็ไปถึงหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งพอดี ที่นี่มีวัดประจำหมู่บ้าน แต่ไม่มีพระ มีเณรอยู่เพียงรูปเดียว เณรแสดงความดีใจให้การต้อนรับอย่างกระตือรือร้น จัดน้ำใช้น้ำฉันมาถวาย เตรียมที่นอน